สวัสดี มาอยู่กับช่อง บ้านทะเลจันกันอีกแล้ว นี่ไง ก็จะมาสอนทำลูกศร
มีปะ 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 มีก็คอมเมนต์ด้วยนะ มีปะ
นี่นี่
มีปะ
นี่ สอนทำนะสอนทำให้หมดเลย ไปดูกัน
มาแล้วหนูจ้า
เอาไปเลย
โอ้โห หนูอยากใส่โอ้โห
อันนี้
หนูจ้า
ไม่ใช่
มาแล้วหนูจ้า โอ้โห หนูอยากใส่ โอ้โห หนูอยากใส่โอ้โห หนูจ้า มาแล้วหนูจ้า โอ้โห หนูอยากใส่ โอ้โห หนูอยากใส่โอ้โห หนูจ้า มาแล้วหนูจ้า โอ้โห หนูอยากใส่ โอ้โห หนูอยากใส่โอ้โห หนูจ้า มาแล้วหนูจ้า โอ้โห หนูอยากใส่ โอ้โห หนูอยากใส่ โอ้โห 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 หนูจ้า มาแล้วหนูจ้า โอ้โห หนูอยากใส่ โอ้โห หนูอยากใส่
ใส่
โอ้โห หนูจ้า มาแล้วหนูจ้า โอ้โห หนูอยากใส่ โอ้โห หนูอยากใส่ โอ้โห หนูจ้า มาแล้วหนูจ้า โอ้โห หนูอยา โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่หนูจ้า มาแล้วหนูจ้าโกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่หนูจ้า มาแล้วหนูจ้าโกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่
บ๊ายบาย อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มีปะ
กด subscribe ให้ด้วย นะ ติดกด กดติดตาม กดติดตามแล้วก็ กด แชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ